เนี่ย เห็นสัญลักษณ์ขึ้นใกล้ๆเลยอะเสียงหอบปะวะเสียงอะไรอะเฮ้ยมันงูปะวะทุกคน น่ากลัวจัง เนี่ยอยู่ใกล้เลยครับ เสียงอุ้ยจะตก ไอ้มันโดนงู ไอ้บ้าเกือบโดนงูฉกโอ้โห 0.01% ถามจริงไป ไม่มีสิงโตผ่านมีอาการสะดุดเล็กน้อย เอาละครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามเปิดเซฟนะครับผมก็ทำกิจกรรมกับกล่องสิงโตจับสิงโตด้วยมือเปล่านะมันเป็นกิจกรรมอีเวนท์ที่เพิ่งมานะผมก็เลยรีบมาทำดีกว่าเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ลุ้นสิงโตแบบง่ายๆที่สุดก็คือให้เราไปเปิดเซฟนะครับทั้งหมด8ครั้งนะ เดี๋ยวผมจะเนี่ยแหละเล่นช่องเขาแหละเปิด8ครั้งก็2เกมถ้าได้เปิดก็8พอดีเนาะเล่น2เกมก็น่าจะได้ถ้าเราไม่ตายนะเนี่ยมีคนแนะนำผมไอ้เรื่องปุ่ม หน้าจอกลางหน้าจอไอ้ตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะมองไม่เห็นปะเฮ้ยมันมองเหมือนไม่ค่อยเห็น เนี่ยก็มีคนแนะนำให้ผมมาเอาปุ่มตั้งค่าไปวางไว้กลางจอแทนเป้านะครับจริงๆอ่ะผมไอ้นี่ตั้งนานแล้วนะแต่ว่าไม่รู้นะครับเฮ้ย มีคน ชิบหายแล้วอุ้ยระเบิด เนี่ยมันอยู่ตรงเนินเนี่ยทุกคนสองคนวะเนี่ยทำไมมันโยนระเบิดไปได้ไงวะ ชิบหายแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เหลือคนเหรอ ตายเลยครับโอ้โหลั่นเข้าหัวเดี๋ยวก่อน มันมาจากไหนอะ AK ยิงโคตรยาก ดีดเป็นม้าเลยครับเมื่อกี้แต่ว่าโชคดีที่แบบยิงเข้าหัวเขาเอ้ยแขนหักขาหักแถม ท้องแตกด้วยครับโอ้โหคือหมดยาแล้วอะมาถึงก็โดนต้อนรับเลยเหรอแค่จะมาเปิดเซฟนะเหมือนว่าจะเป็นตี้ที่โอ้โหดูของกันดิปืนอะไรวะ วิ SKS วินี่มันแต่งเต็มเนี่ย เดี๋ยวก่อน โห วิสโคป6ปะวะนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนครับ ไอ้กล้อง 6x อะราคา 40,000 อะ
Wow!
อันนี้ 25,000 โอ้โหสองอันเกือบแสนแล้วครับตอนนี้มีเก็บเสียงด้วย SKS แต่งเต็มกระบอกนี้ผมมีนะมันเป็นกล่อง bundle หรืออีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งมันแจกอะ level up หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โหเก็บไปให้หมด โอเคกระสุนม่วงซะด้วยคนนี้ใช้จ่อ3ดีที่ผมไม่โดน SKS เพราะว่าจ่อ3ยิงเข้าหัวนะเดียวคือตายเลยนะครับ เสียงอะไรวะ อุ้ยคนนี้ใส่หมวกอะไรไม่รู้เฮ้ยหมวก4โอ้ผมใส่หมวก3อันนี้บอทใช่ไหมเนี่ย enemy อะไรเราเจ้ามนุษย์บอท คนนี้ใส่หมวก4เราใส่หมวก3นี่หว่าผมรู้ว่าผมใส่หมวก4 MP5 ไม่เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแต่กระสุนก็พอละ มีอะไรอีก มีคนเดินมาบอดหรือเปล่าเนี่ย คนตีเขาหรือเปล่าวะชิบหายแล้ว แต่ตายเลยนะครับไม่รู้โหดีนะนอนเก็บอยู่เนียนๆโอ้โหเดี๋ยว เติมกระสุนก่อน ได้กระสุนมาพอดีครับ เฮ้ย มีคนมา ชิบหายแล้ว ตี้เขาแน่เลยว่ะผมว่า เออตายปะน่ะ <laughs> โดนสะเก็ดระเบิด เฮ้ย ตายเลยครับโอเค โอ้ยเดี๋ยวก่อนเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปดูศพก่อน โดนสะเก็ดระเบิดตาย มาถึงก็โดนเลยยังไม่ทันได้ไปถึงเซฟเลยเนี่ย คนนี้ใส่หน้ากากมานะครับทำไมใส่หน้ากากมานี่คนนะครับ โอ้โหกระสุนเป็นเวกเตอร์ม่วงเหรอ ยาแก้ปวดโอเคผมไม่เอาไปนะโอ้โหนี่กระสุนเจาะเนื้อมาด้วยครับอุ้ย เขาใส่หน้ากากเพราะว่าเขาเล่นแก๊สพิษไว้ทุกคนดู step ไหนวะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะ คือแบบใส่หน้ากากแล้วก็เก็บแก๊สพิษเอาแก๊สพิษมา5อันนะครับแต่ผมไม่เอานะ อันละพันหรือเปล่าไม่รู้ไม่แพงเท่าไหร่700โอ้โหไม่เอาโหเนี่ยเขามีแต่แก๊สพิษเลยเฮ้ยอันนี้กินไปเลยแล้วกัน ขนมไม่ใช่ขนมนะครับอาหารเสริม อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับไม่เอาแล้วกันเอาแต่กระสุนเงียบจังวะทำไมมันไม่มีใครยิงบอสเลยเหรอ มันแปลกๆนะทุกคน ยังไม่มีคนไปหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ คือถ้ามันยังไม่มีการยิงบอสเนี่ยก็แสดงว่าคนเนี่ยน่าจะยังไม่เข้าไปนะ ระวังระวังระวังทุกฝีก้าว เอ้ามีคนยิงแล้วไปดูก่อนนะครับไปดูก่อนถ้าเราเข้าไปไม่ดี เฮ้ยเสียงมีคนวิ่งมา อ้าวเข้าหัวอุ้ย <laughs> ช็อกครับ โดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรเข้าหัวเรานั้นเดียวตาย มินี่เหรอ ปืนอะไรวะทุกคน M24 ไม่ใช่ปืนอะไรเนี่ย Nope. โอ้โห SKS นัดเดียวตายครับโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนคอนัดเดียวแตกครับ หมวก4เอาไม่อยู่โดนคอเป็นจุดตายนะคือมันไม่มีเกาะนะครับโอ้โหเป็น SKS จริงด้วยเจาะเกาะ5แน่เลยนะครับแบบนี้ ด้วยความแค้นของเราครับทุกคนจากครั้งที่แล้วมาผมจะเล่นโมซินแล้วครับขอแต่งโครงนิดนึงอันนี้มีคนถามว่าเอ้ยผมแต่งปืนยังไงสอนแต่งหน่อยเอาจริงผมไม่รู้เรื่องเลยครับคือไม่เชิงว่าไม่รู้เรื่องแต่ว่ามันจะมีค่า stat บอกเห็นไหมเนี่ย มันบอกว่าเพิ่มอะไรค่ากลศาสตร์ค่านู่นค่านี่ก็เราก็ไปดูอันไหนที่มันเพิ่มเราก็จัดไปนะครับเอาที่มันเหมาะกับเราแต่ผมจะใส่แค่เก็บเสียงกับอันนี้พอเอาละครับใส่เจาะเกราะ เฮ้ยสีอันนี้มันสี เจาะ7หรือเปล่าวะใส่ไปก่อนแล้วกันเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับเจาะ7ครับรอบนี้เร็วไหมโอ้โห scope ได้อยู่นะครับประมาณ x 3.5 เม็ดละกี่พันไม่รู้อะเอามา20นัดแต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่ละแค่20นัดเองไม่ค่อยเสียดายปืนก็ฟรีด้วยเกาะฟรียังหัก ไม่รู้คนหรือบอทแต่ทำไมมันไม่มีเสียงร้อง NPC อะ เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงเท้าปะ มันอยู่กำแพงอยู่แล้วอุ๊ย มีคนเหยียบหญ้าเห็นสัญลักษณ์ไหม ไม่เห็น สัญลักษณ์ขึ้นนะครับเสียงอยู่ใกล้ๆด้วยแสดงว่าเขาย่องหรืออะไรสักอย่างนะ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย มันได้ยินเสียงจริงนะทุกคนเนี่ย เห็นสัญลักษณ์ขึ้นใกล้ๆเลยอะเสียงหอบปะวะเสียงอะไรอะเฮ้ยมันงูปะวะทุกคน น่ากลัวจังเนี่ยอยู่ใกล้เลยครับ เสียงอุ้ยจะตก ไอ้มันโดนงู ไอ้บ้าเกือบโดนงูฉกโอ้เสียงเขานอนเขาน่าจะคาแล้วเขาขยับแล้วผมได้ยินเสียงพอดีแล้วมันสัญลักษณ์มันขึ้นเพราะว่าเสียงหญ้ากระทบอ่ะมันได้ยินนะครับเฮ้ยทำไมมันได้ยินขนาดนั้นวะโหใส่ชุดเหมือนเราเลยทุกคนดูใส่เวทเดียวกับเราอ่ะไอ้บ้านี่เปิดไปแล้วน่าจะเป็นคนเมื่อกี้แหละ ถ้าเราเปิดซ้ำนี้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าผมจะเปิดไปก่อนแล้วกัน ก็คือถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาได้ก็โอเค เสียงอะไรวะเหมือนมีเสียงใครมาเนี่ยมีใครมองเห็นไหมทุกคนผมถามหน่อย มองจากข้างนอกเข้าไปเงาในบ้านคือเงาผมโดนมนุษย์เงาฉกจากคลิปที่แล้วใช่ไหมจำได้ไหม แล้วเนี่ยคือแบบ มันอุ้ย บอทนี่ บอทหรือคนวะ เฮ้ย เอ้า ยิงซะเยอะเลยครับน่าจะบอท มีคนมาอีก ตัวแฝงเปล่าเนี่ย ทำไมบอทไม่ยิงเอง ยิงจนกระสุนบอทตายปะเนี่ย เอาตายเหรอ โอ้โห ตายนะครับน่าจะตัวแฝงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยิงจนแม็กบด <laughs> เพื่อความชัวร์คือเรากะเอาปลอดภัยไว้ก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดดูกล่องนี้นะครับถ้ากล่องนี้ยังไม่เปิด ไม่รู้มันจะนับหรือเปล่าสรุปนะผมไม่ชัวร์เหมือนกันไอ้เรื่องนับไม่นับเนี่ยโอ้โหเปิดไปแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรนะเราเปิดไปก่อนแล้วกันเผื่อกิจกรรมมันนับว่าเราแบบเป็นคนเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะลองเปิดไปก่อนนะ อุ้ย เฮ้ย เอ็ดเคปปะเนี่ย มีการปะทะกันระหว่างมนุษย์กับตัวแฝง นั่นน่ะทุกคนเห็นปะ มนุษย์กับตัวแฝงเหรอ โอ้โหตัวแฝงชนะครับ เดี๋ยวรอเขาเก็บศพเลยเน้นๆ โดนปะเนี่ย ตาย <laughs> ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้เซฟนะครับ ผมจะเปิดแค่2จุดนะจุดนี้ก็คือโกดังนะครับ โกดังริมทะเลอยู่ชั้น2อยู่ชั้นล่างนะ ชั้น2มันจะเป็นห้องนอนที่ดอกละ200,000ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราจะไม่ซื้อนะครับทุกคน <laughs> เราเข็ดกับการไปซื้อใน 700,000 แล้วนะ โอ้โห แล้วใครวิ่งมาวะเนี่ย โอ้โห เอ้ย ได้ของม่วง มันไม่เคยได้ของทองในเซฟจริงๆว่ะผมอะ คือมันไป drop อยู่ข้างนอกนะครับ รู้งี้ผมไปเล่นด่านไล่ดีกว่าปะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ถามจริง นี่ปืนหรือของเล่นโหยิงโดนไป 7-8 นัด โอ้โห AK จริงปะเนี่ยฮะ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นกุญแจดอกละ 50,000 เหมือนกันนะครับ เป็นกุญแจลงรถ อันนี้ก็ผมเคยเปิดหลายครั้งละนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปหลายคลิปผมก็จะมาเปิดตรงเนี้ย เพราะว่ามันก็ถูกเหมือนกัน 50,000 เองนะ เอาจริงก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ เพราะว่ากุญแจ 50,000 เปิดได้ 10 ครั้งก็ตก 5,000 เองเนาะ แต่ว่าที่เราต้องการเนี่ยก็คือของทองไม่ได้ต้อง โอ้โห ไม่เป็นไรก็ถือว่าเอา กิจกรรมตู้เซฟเปิดตู้เซฟไปก็พอนะครับ รอบนี้เน้นประหยัดนะครับกะว่าแค่จะมาเปิดพอนะครับทุกคนเพราะว่ามันได้นะครับเมื่อกี้กิจกรรมผมไปดูมาในหน้ากิจกรรมมันก็นับให้นะครับมีเสียงคนด้านขวาซึ่งน่าจะเป็นปืนคนนะครับสีแดงอย่างนี้ ไอ้ข้างหน้านี่มันคนหรือบอทวะเนี่ย อุ้ยตู้นี้ได้นี้ว่ะผมมาเร็วไว้รอบนี้ไม่มีคนเปิดครับ อันแรกมา มีคนข้างล่างนะครับซึ่งเขารู้ว่าเราอยู่นี่ว่ะ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ยผมกดผิด ไปกดซูม2 ครั้ง น่าจะเพื่อนเขา <laughs> ผมไปกดซูม2 ครั้งทุกคนก็ว่าทำไมมันไม่ยิงวะ มีคนยิงอีกละ มาตู้เซฟตู้ที่3เอ้ยตู้2เดี๋ยวนี้โอ้ยของทอง อะไรอะเซฟเครื่องปริ้นนะครับ 50,000 พิมพ์ดีดไม่ใช่เครื่องปริ้น โหโลกเลยครับโลกเลยครับถ้าเจอคนดักยิงก็เรียบร้อย <laughs> แต่เราเปิดครบไปละ น่าจะได้แล้วนะคิดว่าปล่อยฉันไปเถอะฉันอุตส่าห์ได้ของทองมา โอเค มาครบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแลกกันมาอันนี้ก็คือเปิดไป8 ครั้งถึงแม้ว่าจะมีคนเปิดแล้วเนี่ยแต่พอผมไปเปิดมันก็นับให้นะไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะครับรับมาเลยแล้วกันใครที่เปิดได้จากอีเวนต์เนี้ยถือว่าโชคดีมากๆนะซึ่งผมน่าจะเป็นคนที่ได้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับผู้เล่นทุกคนรวมถึง content creator เนี่ยร่วมกิจกรรมจับสิงโตทองด้วยมือเปล่านะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะหรือจะของทองชิ้นอื่นๆก็ได้หรือจะทำอีเวนต์อื่นๆนะครับหาถ้วยทองใน AirDrop ก็ได้เหมือนกันติด Hashtag ด้วยนะ Arena Breakout แล้วก็ จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 600,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ content creator เองก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลงคอนเทนต์บ่อยๆเนี่ย แล้วก็ส่งผลงานไปติดแฮชแท็กจับสิงโตทองด้วยมือเปล่า ก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเงินสดรวมกว่า 500,000 นะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับการโปรโมทจากทาง TikTok กว่า 600,000 บาทเช่นกันนะครับ จนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่า โอ้โห 0.01% ถามจริง มันมีโอ้โหมันมีหลายบาทอยู่นะ แต่ว่าทำไมมันให้หลักพันเองวะ ฮะ สิงโตผ่านไปหนึ่งตัว เห็นแวบๆเหมือนหลายตัว แต่ออกมา 1,666 นี่คือกล่องแรกประเดิมก้อนนะครับ โอ้โห อย่าลืมนะทุกคนกล่องมันอยู่ในบันเดิลนะ ไป เฮ้ย ไม่มีสิงโตโผล่เลยเหรอ หรือผมตาฝาด ช่วยบอกหน่อยว่าผมตาฝาด <laughs> กล่องที่3ไป ไม่มีสิงโตผ่าน มีอาการสะดุดเล็กน้อย สิงโตผ่านไปช่องเดียว มันล็อกปะเนี่ย โอ้โหแล้วให้ 1,600 16,000ก็ได้นะ จริงๆอ่ะ ให้ 16,000ก็ได้ 1,600นี่มันน้อยไป เหลือกี่กล่องแล้วเนี่ยโอ้ยสิงโตผ่าน2ตัว โอ้666ไม่น่าบ่นเลย มาดูกันกล่องสุดท้ายแล้ว ขอหน่อยครับพี่ชาย อย่าทำร้ายผมเลย โอ้โห666ตกนรกดีกว่าทำไมมันให้อะไรอย่างงี้เนี่ย คือ 6,600ก็ได้ป่ะ 16,000เงี้ย 26,000เงี้ย เกลือจัดครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮะ ทรัพย์สินที่เราได้มาจากการเปิดกิจกรรมนี้ 5 กล่อง ซึ่งมันจำกัดได้แค่ 5 กล่องนะ ไม่มีทำเพิ่มแล้วนะ 5,300 ครับ ผมได้ 5,300 ครับ จากสิงโต 40,000 เอ้ย 400,000 ดูไว้ทุกคน นี่แหละดวง นี่แหละดวง 0.01 อ๋อ นี่มีการแข่งขันชิงถ้วยด้วยนะครับ แล้วก็สิงโตนี้ 13 วันนะ เพราะฉะนั้นก็ไปทำกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้พอแล้วท้อแท้จิตใจ เดี๋ยวลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปตามล่าบอสนะครับ มันมีกิจกรรมบอสวันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปตามล่าบอส map กันดีกว่านะครับ จริงๆไม่ใช่บอส map มันเป็นอาชญากรอะแต่มันก็คือบอสแหละนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม